ก็อยากที่จะเป็นทันตแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับ เป็นมืออาชีพ ได้ช่วยเหลือคนไข้ที่มาทำฟัน ให้เขาแบบพ้นทุกข์จากการปวดฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวัสดีครับ ผมนายศิระแสงวิเชียรนะครับ ชื่อเล่นชื่อเบรน เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับผม ของผมตอนม.1 ถึงม.2 เนี่ยเรียนโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์หลังจากนั้นก็อยู่โรงเรียน Napier Boys High School ที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับผม ของผมเข้าเป็นรอบ TCAS 1 นะครับ ก็คือรอบ Portfolio นั่นเองครับผม ของผมก็จะมีก็เป็น IELTS คะแนนนะครับ แล้วก็มียื่น GPA ส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะเป็นคะแนน NCEA ครับ Level 2 ส่วนแต่ละคนก็แตกต่างกันไปก็ลองไปดูที่เกณฑ์ของมหาลัยครับผม ต้องชมมหาลัยว่าจริงๆ มหาลัยนี้เป็นมหาลัยที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมเคยมานะก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็ธรรมชาติผมชอบตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วเข้ามารู้สึกเหมือนกับในที่เนี่ยมันเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย มีทั้งปั๊มน้ำมันมีเซเว่นมีโรงช้างของเราเนาะเป็นที่รับประทานอาหาร แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่มันน่าอยู่จริงๆ พอโตมาผมก็เลยเลือกที่นี่นะครับ แล้วก็เหตุผลส่วนตัวอีกอย่างก็คือการมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ได้อยู่ใกล้ครอบครัวเนาะได้ดูแลพ่อแม่แล้วก็คุณตาคุณยาย ผมก็เลยยื่นแค่ที่นี่ที่เดียวเลยมอหาดใหญ่ครับผมณตอนนั้นจริงๆผมก็เลือกไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าจะเป็นทันตแพทย์แน่ๆ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยผมประทับใจหมอฟันนะครับ ไปคลินิกเด็กๆ ผมเป็นคนที่ชอบมากเลยเคลือบฟลูออไรด์จำได้เวลาเขาให้เคลือบผมก็จะมีนาฬิกาทรายเขาให้จับเวลาอะไรเงี้ยผม enjoy กับการไปหาหมอฟันเลยครับทุกๆ 6 เดือน โตมาก็อยากเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็บวกกับครอบครัวผมก็อยากที่จะให้มาสายวิทย์สุขภาพอยู่แล้วด้วยครับ ก็เลยฟันธงแน่นอนว่าต้องมาเรียนคณะทันตแพทยศาสตร์ครับ คร่าวๆเท่าที่ผมเรียนก็คือตอนนี้ผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 นะครับ ก็ตั้งแต่ปี 1 ปี 2 เท่าที่เรียนมาก็จะส่วนใหญ่เป็นแนว theory เป็นไม่ได้ปฏิบัติมากเท่ากับปีสูงๆขึ้นไปครับ ก็คือเรียนพวกเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เรียนคล้ายๆแพทย์เลยนะครับ ช่วงปีแรกๆ หลังจากนั้นก็จะเป็นทำแลบมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวมีขึ้นคลินิกตอนปี 4 ปี 5 ปี 6 อะไรอย่างนี้ครับ ล่าสุดเลยผมเพิ่งเรียนวิชา Tooth Morphology ก็คือ เกี่ยวกับลักษณะของฟันก็คือให้คาร์ฟฟันด้วยขี้ผึ้ง ผมก็จะชอบมากแล้วก็รู้สึกว่า สนุก enjoy ที่ได้ทำมากเลยครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แอบกังวลนิดนึงเพราะว่ามีคนแบบบอกเอาไว้เยอะว่าเข้ามาทันตะเนี่ยเรียนยากมากเรียนหนักมากแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับเราก็มีเวลาให้อ่านหนังสือเจอเพื่อนดีๆเจอคณาจารย์ถ้าเราตั้งใจเรียนในห้องอะไรเงี้ยพอสอบแล้วคะแนนสุดท้ายแล้วก็ออกมาโอเคเลยครับความรู้สึกของครอบครัวผมตอนที่ได้ทราบข่าวก็คือทุกคนก็ดีใจมากแล้วก็ไปไหว้สักการะพระบิดาครับเพราะว่าแอบบอกนิดนึงก่อนสัมภาษณ์กับสอบปฏิบัติเนี่ยพวกผมก็ไปไหว้พระบิดาขอพรให้ได้เข้าคณะนี้ครับผม เป้าหมายก็อยากที่จะเป็นทันตแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับเป็นมืออาชีพได้ช่วยเหลือคนไข้ที่มาทำฟันให้เขาแบบพ้นทุกข์จากการปวดฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงเนาะให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็เวลามีใครถามเนี่ยว่าหมอจบจากที่ไหนผมจะได้ตอบอย่างเต็มปากว่าผมจบจากมอ.หาดใหญ่ครับผม จริงๆแล้วได้เรียนรู้เยอะมากเลยนะครับมีทั้งด้านวิชาการแล้วก็กิจกรรมเหมือนกับงานวิชาการก็จะมีเป็นพวกมอ.วิชาการจัดอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้านกิจกรรมเนี่ยผมจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วผมเนี่ยร้องเพลงเนาะผมอยู่ MSC นะครับเป็นชมรมดนตรีของมหาลัย แล้วก็จะมีการแข่งกีฬาอยู่เรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นกีฬาเฟชชี่แล้วก็กีฬา16คณะล่าสุดก็มีรายการกาวเกมครับผมเป็นกีฬาที่แข่งกันระหว่างคณะสายวิทย์สุขภาพนะครับก็มีเสื้อกาวนั่นเองผมก็ได้แข่งกีฬาแบดมินตันนะครับชายเดี่ยวแล้วผมก็ไปได้แชมป์มาให้คณะทันตแพทยศาสตร์นะครับก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็โอ้โหชอบมากเลยงานนี้สนุกจริงๆกิจกรรมอะไรพวกนี้ทำให้เราได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมเนาะการวางแผนแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ถือว่าได้อะไรไปเยอะมากๆเลยนะฮะขนาดอยู่แค่2ปีนะครับเนี่ย ขออวยพรนะครับให้ทุกคนสมหวังกับคณะที่ตัวเองอยากได้นะครับแล้วก็อยากให้พยายามแล้วก็ตั้งใจจริงๆนะครับแล้วก็ ขอให้คิดดีๆนะว่าเราอยากเข้าคณะอะไรเพราะว่าถ้าเราเข้าคณะที่เราชอบเนี่ยเราก็จะ enjoy กับการเรียนคณะนั้นแล้วเราก็จะสำเร็จได้อย่างไม่มีอุปสรรคเลยครับผมอยากให้เข้ามาทันตะด้วยเนาะเพราะว่าทันตะเนี่ยเป็นอะไรที่อบอุ่นแน่นแฟ้นจริงๆเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะช่วยๆกันเรียนเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ขอบคุณครับ